ที่เขาได้รับความเดือดร้อนเมื่อเช้าทำบุญไป นานๆจะทำบุญนะฮะผมไม่ได้ทำบุญบ่อยนะฮะ นะครับที่บ่อยมากคือกินไวน์ นะครับกินไวน์นี่บ่อยกินทุกวัน ทำบุญก็นานๆทีนะฮะนะครับ อ้าวสวัสดีครับสบายดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข นะครับแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับ 3-4 งวดติดกันนะครับ นะครับจุกรูจุกรูนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เอ่ยนามเอ่ยอะไรกันไม่ไหวนะเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ จุกรูจุกรู เดี๋ยวผมกำลังจะนะ เอาให้มันดู ดีหน่อยนะฮะ นะครับขยับไปขยับมาสักนิดหนึ่ง พี่น้องครับแชร์แล้วครับแชร์แล้วครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดมาคุยกันยามเช้ามีเรื่องมีราวอะไรบ้าง ก็หลายเรื่องหลายราวนะครับสัญญาณเป็นไงครับ คนธรรมดาสามารถ ปฏิเสธตรวจสารเสพติดเหมือนกับคุณเป๊กค่ายแกรมมี่ได้หรือไม่ได้ครับ เป๊กทำได้เราก็ทำได้ครับเราก็คนเหมือนกัน นะเราไม่ใช่ควายไม่ใช่พลเมืองชั้นสอง นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเจอตำรวจแล้วเราอยากจะปฏิเสธการตรวจสารเสพติดถามทำได้ไหม ทำได้ แต่ควรทำไหมไม่ควรทำ นะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นคนดีเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับเราก็ทำในสิ่งที่ดีนะครับไม่จำเป็นต้องไปเอาแบบนักร้อง นะครับคนไหนที่เขาเมาแล้วเขาไม่ยอม ตรวจสอบสารเสพติด เราไม่จำเป็นต้องทำแบบเขาครับ นะทำก็ได้ แต่ถ้าเราเป็นคนดี นะครับเราก็ไม่ควร ทำแบบคนอื่น ที่เราดูแล้วมันไม่ดีเดี๋ยวสักครู่นะ สักครู่นะฮะสักครู่นะครับ นะครับ อันไหนท่านเราดูแล้วมันไม่ดีเราก็ไม่ควรทำ นะครับนะ อย่างกรณีของคุณเป๊ก ตำรวจเขาขอตรวจสารเสพติดแล้วไม่ยอมให้ตรวจ ถามว่ามันเป็นแบบอย่างที่ดีหรือไม่พี่น้องคิดเอาเองผมคงไม่ไปว่าอะไรเขาเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับแต่ มีพี่น้องประชาชนถามว่า เอ๊ะ แบบนี้เราก็เอาแบบ คุณเป๊กดีไหมครับนะครับก็อยากจะฝากนะครับอย่าไปทำแบบเขาเลย จริงไหมครับ ถ้าเราเมาก็ให้ตำรวจเขาตรวจไป เราไม่ต้องไปทำแบบคุณเป๊ก นะครับอันไหนดีเราก็ทำอันไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำแต่ส่วนการกระทำของเขาที่ปฏิเสธก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะครับแต่พี่น้องประชาชนเขาก็จะตรวจสอบ นะครับคุณเป๊กต่อไปในฐานะ เป็นบุคคลสาธารณะ นะครับนะการเป็นบุคคลสาธารณะมันก็ต้องเป็นอะไรเป็นแบบอย่างที่ดี จริงไหมครับพี่น้องครับนะครับต้องเป็นแบบอย่างที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นมีคนหลายคนบอกเอ้ยเราก็เอาบ้างสิ ไปเจอตำรวจปุ๊บเนี่ยนะเดี๋ยวเราก็ไปไง ไม่ให้ตรวจไม่ให้สอบหรอกนะก็เลยอ้างคดีแบบคุณเป๊กได้ไหมได้ครับ แต่เราจะไปทำเพื่ออะไรในเมื่อเราเป็นคนดี นะใครจะทำอะไรก็ทำไปจริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับเพราะฉะนั้น รายการทนายคลายทุกข์ก็ขอเรียนนะครับคนดังๆถ้าดูแล้วมันไม่เป็นแบบอย่าง เราก็เป็นไงไม่ต้องทำตามนั้นหรอกนะครับเดี๋ยวขอขยับโต๊ะเก้าอี้สักนิดนะครับ คุกคุกคลักคลักหน่อยนะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับจุกรูนะครับจุกรู นะครับทุกสักครู่นะครับพี่เดย์ต่างๆมันก็ อาจจะไม่ work อ่ะอย่างนี้ก็เสียงดีขึ้นเพราะฉะนั้น นักร้องคนดังเขาไม่ยอม ให้ตรวจสารเสพติด นะครับทั้งๆที่เขาอ้างว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วเขาจะกลัวอะไรนะครับ เขาจะกลัวอะไรพี่น้องก็คิดว่าเขากลัวอะไร นะครับกลัวความจริง หรือกลัวอะไรนะครับหรือว่าทนายความไปแนะนำให้เขา ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องมีนักกฎหมายไปแนะนำอ่ะนะเฮ้ยถ้าคุณมีสารเสพติดคุณก็อย่าไปตรวจนะครับ นะแต่ก็ยังเราก็ต้องมั่นใจนะครับว่าคุณเป๊กไม่มีสารเสพติด นะครับ ก็ว่ากันไป นะครับไม่จำเป็นต้องเอาแบบอย่างคุณเป๊กไปเจอตำรวจก็ให้เขาตรวจนะครับไม่ต้องขับรถแหกด่านหนีด่านมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูก็เอาแบบเป๊กอย่าไปคิดแบบนั้น เชื่ออาจารย์เดนะ ถ้าเราเป็นคนดี ตำรวจจะตรวจจะค้นให้ค้นไปเลย นะครับผมเนี่ยนะก็ไปไหนมาไหนกลางคืนก็ไปกินไวน์ก็เมา ธรรมดากินแล้วต้องเมาถ้าไม่เมาจะกินทำไม ตำรวจจะค้นจะตรวจอะไรก็จัดไปก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครมาค้นผมหรอก นะส่วนใหญ่เจอหน้าพี่เดก็ FC ครับ FC ครับก็ไม่ค่อยมีอะไร เพราะผมเองก็ถือว่าเป็นขวัญใจตำรวจนะครับตรงไปตรงมานะครับไม่ต้องไปเอาแบบอย่างใครอันไหนดีก็เอา นะเขาบอกว่าเอาเยี่ยงแต่ไม่ต้องเอาอย่างจริงไหมครับพี่น้องครับใครเห็นก็เห็นด้วยกับพี่เดก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องไปเอาแบบใครเขา นะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องต่อมานะครับ มีคำพิพากษาที่น่าสนใจนะครับวันนี้นะคำพิพากษาฎีกาที่ 4767/67 นะขอพูดจาภาษาชาวบ้านคืออย่างนี้ เราไปซื้อคอนโดแต่เราไม่มีตังค์จ่ายเราก็เลยผ่อนชำระ นะครับแล้วก็อยู่ในคอนโดเลยนะครับนะ ผ่อนเป็นรายเดือนกับเจ้าของคอนโด นะครับเพราะเรา เจ้าของคอนโดแม่งก็ติดหนี้ธนาคารผ่อนอยู่เราผ่อนไปผ่อนมา ปรากฏ จ่ายเงินให้กับเจ้าของเรียบร้อยแล้วถึงเวลาจะโอนโอนไม่ได้ครับ นะครับโอนไม่ได้เนื่องจากติดหนี้จำนองธนาคารก็เลยมาฟ้อง นะครับฟ้องแล้วก็ยึดคอนโดที่เราอยู่เราจ่ายเงินไปครบแล้วหลักล้าน นะครับ เราต้องมาจ่าย เงินให้กับเจ้าหนี้จำนองคือธนาคารอีกรอบเพราะฉะนั้น นะครับใครจะผ่อนคอนโดอย่าไปผ่อนกับเจ้าของคอนโดนะให้ผ่อนกับแบงค์ นะครับเดี๋ยวทำไปทำมาต้องผ่อน2ต่อครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะฮะ นะครับก็ปรากฏว่าไอ้เจ้าของคอนโดที่เอาคอนโดมาขายเรา มันดันทำไมฮะดันไปไงครับ นะเดี๋ยวสักครู่นะขยับนะ นะครับ สักครู่นะครับ นะครับไอ้เจ้าของคอนโดมันดันเป็นหนี้แบงค์เป็นหนี้แบงค์แล้วมันก็ยังไม่จ่ายค่างวดแบงค์ก็เลยมายึดคอนโดที่เราอยู่ นะแต่เจ้าของคอนโดดันเอาเงินของเราไปแล้วนี่ครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับเป็นเรื่องใกล้ตัว นะครับพี่เดย์ก็นำมาเล่าสู่กันฟังดีไหมครับ นะก็เป็นเรื่องที่ดูแล้วนะครับอะไรมันมีประโยชน์อาจารย์เดย์ก็เอามาเล่าให้ฟังอีกคดีนะครับ จำเลยนะครับถูกฟ้อง นะครับจำเลยถูกฟ้องครับถูกฟ้องว่าอะไรครับ จำเลยถูกฟ้องว่านะครับ มีปืนเถื่อน นะครับพอมีปืนเถื่อนจำเลยโดนจับจำเลยก็รับสารภาพเพราะปืนเถื่อนจริงๆแต่ตำรวจและอัยการไม่ได้นำสืบว่า ปืนมีทะเบียนหรือไม่อย่างไรนะครับพอแพ้คดีศาลจำคุกจำเลยก็ไปยื่นอุทธรณ์จำเลยไปยื่นอุทธรณ์นะครับศาลก็เลยบอกว่าอ้าวจำเลยรับสารภาพไปแล้วนี่ นะครับจะมาสู้คดีอะไรในชั้นอุทธรณ์เพราะการอุทธรณ์เนี่ย นะครับมันจะต้องมีการต่อสู้คดีไว้ ถ้าเราไม่ได้ต่อสู้คดีไว้เราจะมาอุทธรณ์ได้ไหมไม่ได้ นะครับเราจะมายกอะไรขึ้นมาใหม่ยกเหตุผลเรื่องโกหกขึ้นใหม่ๆไม่ได้ ยกเว้นว่าเราอาจจะต่อสู้ว่า พยานหลักฐานต่างๆนะครับที่โจทก์นำสืบนั้นรับฟังไม่ได้ นะครับว่าจำเลยกระทำความผิดอันนี้พอได้แต่ว่าเป็นคดีปืนเถื่อนเนี่ยก็ปรากฏว่า นะ จำเลยรับสารภาพ นะครับนะเมื่อจำเลยรับสารภาพแล้วเนี่ยจะบอกว่าไม่ใช่ปืนเถื่อนนะครับก็ไม่ได้ นะครับอันนี้ก็จำเลยก็โดนจำคุกกันไปนะสำหรับคดีปืนเถื่อนนะ นะครับ ว่ากันไปครับ นะอันเพราะฉะนั้นถ้าจะรับสารภาพอะไรเราก็ต้องคิดให้มันดี ก่อนจะรับสารภาพคิดให้ดีนะฮะ นะครับไม่ใช่รับสารภาพไปแล้ว นะครับแล้วก็จะมาฮึดสู้ฮึดอะไรต่างๆ ผมจะเล่าให้ฟังมีคดีที่8 ริ้วนะผมทำคดี นะครับลูกความผมคนติดยาเสพติดหนักเลย นะก็เสพเข้าไปเสพเข้าไปก็ปรากฏว่าไปไล่ยิงตำรวจ ไปทะเลาะกับชาวบ้านก่อนเขาเรียกตำรวจมาตำรวจก็มากันเยอะแยะเลยก็ปรากฏไล่ยิงตำรวจครับตำรวจต้องไปเอาอาสาสมัครเอาทหารเอาอะไรมา300คนไล่จับเป็นข่าวใหญ่เมื่อหลายปีผ่านมา นะครับจำเลยก็นะครับลูกความผมเนี่ยก็หลอนยาครับยิงตำรวจไปตั้งหลายนัดแต่ตำรวจไม่ตายครับยิงไปที่รถตำรวจเลยตำรวจก็ทั้งตำรวจทหาร300คนมาจับเนี่ย ฤทธิ์ยาบ้ามันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ นะครับเพราะนั้นมันอันตรายมากก็ยิงตำรวจไปแต่ไม่ตาย นะขึ้นศาลก็รับสารภาพศาลชั้นต้นจำคุกไป25ปี นะครับหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนทนายมาจ้างพี่เดไปทำคดี ผมก็ต่อสู้ไปว่ารับสารภาพไปแล้วแต่ว่าขณะกระทำความผิด นะครับจำเลยบ้า มีอาการหลอนยาจาก25ปีศาลลดไป15ปีเหลือ10ปีตอนนี้กำลังขออนุญาตฎีกาเผื่อศาลจะลดมากกว่านี้ นะครับอันนี้เราก็นำมา เล่าสู่กันฟังว่าพี่น้องประชาชนจะได้รู้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ ครับ นะฮะ นะครับนะครับเดี๋ยวก่อนสักครู่นะ ครับ นะพี่น้องประชาชนจะได้รู้นะครับว่าการต่อสู้เรื่องบ้านี่ได้ผล นะครับจาก25ปีเหลือ10ปีนี่ผมพยายามจะสู้ต่อ นะครับให้เหลือไม่เกิน5แล้วติดคุกมาก็หลายปีแล้ว ก็อาจจะออกมาทำมาหากินได้ก็คือเรื่องบ้านี่ก็สามารถได้ นะครับ คดีเป๊กผลิตโชคอาจารย์ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็มันเรื่องของเขาเขามีทนาย นะครับเขามีทนายเขามีเงิน นะครับเมื่อเขามีทนายเขามีเงินทนายก็ต้องแนะนำว่าเฮ้ยเองจะให้เขาไปตรวจสารเสพติดแล้วเกิดเจอขึ้นมาแล้วทำไง นะเขาก็อาจจะไม่มีความมั่นใจว่าลูกความเขาเนี่ย นะครับนะฮะลูกความเขาเนี่ยมันมีสารเสพติดหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตขยับขยับเลยนะ อาจจะดูวุ่นวายนะครับนะฮะเขาก็ไม่มีความมั่นใจนะครับพอไม่มีความมั่นใจเขาก็ไม่อยากให้ลูกความเขาไปเสี่ยง นะครับไม่อยากให้ลูกความไปเสี่ยงเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดตรวจสารเสพติดไปแล้วแม่งไปเจอยาอียาอะไรเข้าไปก็ซวย นะครับแต่ว่า พฤติกรรมแบบนี้ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเอาอย่างคุณเป๊กเพราะว่า นะครับนะถ้าเราเป็นคนดีจริงเราก็ให้กระตรวจไปเลย นะครับหลักกฎหมายแล้วเนี่ยถ้าโทษจำคุกไม่เกิน3ปีตำรวจสามารถเจาะเลือดได้เลยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ต้องหา นะครับเข้าใจนะแต่ ถ้าโทษเนี่ยคดีใหญ่ๆคดีที่เขาเรียกอาญาร้ายแรงเนี่ย นะครับคดีอาญาร้ายแรงเนี่ยนะคดีอาญาร้ายแรงก็คือโทษจำคุกเกิน3ปีนะครับอันนี้ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ต้องหานะครับนะเข้าใจไหมครับมันมีคำพิพากษาฎีกามาแล้วนะครับผมโพสต์ไว้ที่นะเพจทนายคลายทุกข์อะลองไปดู นะครับลองดูนะฮะ นะครับโพสต์ไว้แล้วนะครับว่าถ้าความผิด อาญาร้ายแรงคือเกิน3ปีขึ้นไปถ้าจะเจาะเลือด นะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ต้องหาแต่ไม่จำเป็นต้องทำเป็นหนังสือ ยินยอมโดยปริยายก็ได้นะครับนะลองไปดูนะที่เพจผมนะ ครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่เกิน3ปี นะครับไม่เกิน3 ปีเจาะได้เลยครับ ไม่ต้องขออนุญาตเช่นกรณีเกิดอุบัติเหตุรถชนกันนะครับ ผู้ต้องหาบางคนสลบนะไปถึงโรงพยาบาลพนักงานสอบสวนก็สั่งให้หมอเจาะได้เลยครับไม่ต้องได้รับความยินยอมเคยมีคดีขึ้นสู่ศาลแล้วนะครับแล้วผมก็โพสต์ไว้ที่เพจนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ 1514/65 นะครับซึ่งตัดสินตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 131/1 วรรค 2เมื่อวานนี้คุยกับผู้กำกับหลายโรงพักแล้วเขาบอกว่าพี่เด นะเอาความรู้ตัวนี้ไปสอนพี่น้องประชาชน แล้วก็สอนให้พี่น้องประชาชนเป็นคนดีไม่ต้องไปทำตามเป๊ก นะครับไม่ต้องไปทำตามนักร้องเขาจะเป็นแบบอย่างแบบนั้นก็เรื่องเขานะครับนะมันเป็นแบบอย่างดีหรือไม่ดีพี่น้องประชาชนก็คิดเอาเองเจอด่านก็นะยอมให้ตำรวจตรวจไม่ต้องแหกด่านไม่ต้องหัวหมอถ้าเราไม่ได้ทำความผิดไอ้คนที่แหกด่านไอ้คนที่ไม่ยอมตรวจไม่ยอมให้ค้น นะครับผมคุยกับตำรวจนะครับเมื่อวานนี้หลายโรงพักเขาบอกว่าไอ้พวกนี้มันก็คือพวกที่มีพิรุธ พี่เดไม่ซีเรียสเลย นะตำรวจจะมาตรวจมาค้นบ้านอะไรต่างไม่กลัวถ้าเราไม่ทำความผิด นะครับไปที่ไหนตำรวจจะค้นก็ค้นไป เพียงแต่ว่าก่อนค้นก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นผมอยากจะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนว่าไม่ต้องไปเลียนแบบเป๊กนะครับเพราะว่าการกระทำแบบนั้น ผมว่ามันน่าจะมีพิรุธนะส่วนตัวนะผมว่าไม่น่าจะเป็นแบบอย่างของคนเคารพกฎหมายก็แล้วแต่เขาเขาจะทำกับสิทธิ์ของเขาแต่ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรแบบเขาจริงไหมครับพี่น้องครับนะ ความหมายทางกฎหมายของวิกลจริตกับหลอนต่างกันไหมครับ ก็คงไม่ได้ต่างกัน คำว่าวิกลจริตเนี่ยครับตามกฎหมายก็คือการกระทำอะไรที่เราขณะกระทำความผิดเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมตัวเราเองได้ คือบ้าจัดหลอนจัดก็เป็นเหตุในการลดโทษได้นะครับอันนี้ก็คือหลอนยาบ้าไปยิงตำรวจ ข่าวใหญ่ที่8 ริ้วครับตำรวจ300คนตำรวจทหารอาสาสมัคร300คนไปจับ นะครับนะก็จาก25เหลือ10ปีผมกำลังช่วยเขาก่อนเพราะว่าเป็นคนป่วยหลอนยาเพราะฉะนั้นก็ฝากภูมิธรรมนะครับ ฝากพี่อ้วนภูมิธรรม นะครับที่ดูแลทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครอง จัดการเรื่องปัญหายาเสพติดครับ นะครับจังหวัดไหนผู้ว่าแม่งไม่เอาไหนก็ย้ายแบบไม่ต้องไปเป็นผู้ว่าแล้วเอาเข้ากูผู้การจังหวัดก็ย้ายครับผมเห็นด้วย นะครับแล้วก็ดูแลเรื่องผู้เสพด้วยไม่ใช่จับแม่งอย่างเดียว ไปดูแลคนเสพคนหลอนด้วยเต็มไปหมดครับ นะรายงานที่ผมติดตามข่าวมาเนี่ยปีหนึ่งมีคนเสพคนหลอนเนี่ยเพิ่มขึ้นปีละเป็นล้านคน เพราะฉะนั้นพี่อ้วนภูมิธรรมไปดูแลเรื่องยาเสพติดอันนี้เรื่องใหญ่ใหญ่มาก นะครับฝากด้วยแล้วเรื่องต่อมาก็คือเรื่องปากท้องครับตอนนี้ไม่มีจะกินแล้วครับ พี่อ้วนนะครับไปดูนะครับไปดูด้วยเรื่องการทำมาหากินจะทำยังไงตอนนี้คนไม่มีจะกิน ไปหาทางดูจะทำยังไงวันๆอย่าไปสร้างภาพหรือทำคอนเทนต์อย่างเดียว นะครับอย่าไปเอาแบบทหารของอะไรก็กัมพูชาเมื่อวานนี้ผมดูเสคนหนึ่งที่ไปออกรายการ นะครับท่านพูดดีนะเขาบอกว่าเขมรเนี่ยทุกวันเนี่ยมันอยู่ในกะลา แล้ววันๆเนี่ยมันไม่มีเครื่องบินไม่มีอาวุธอะไรที่จะมาสู้กับไทย สิ่งที่มันทำได้อยู่ทุกวันนี้คืออะไรทำคอนเทนต์ นะครับทำคอนเทนต์อย่างเดียวเพราะนั้นก็ฝากไว้นะครับฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าเขมรเนี่ยมันสู้อะไรเราไม่ได้หรอก นะครับ ยกเว้นอย่างเดียวเรื่องคอนเทนต์ เดี๋ยวสักครู่นะ ครับพี่เดอาจจะงงกเงียนๆหน่อยนะครับขออภัยนะครับเดี๋ยวก่อนนะฮะ นะครับจุกรูนะครับจุกรูผมไม่ว่ากันนะ พี่เดงงกเงียนๆอยู่อ่ะดีขึ้นแล้วอ่ะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรบ้าง นะครับจุกรูกันนะครับ จุกรูให้ความรู้กันนะคือนายทหารเสอะไรก็ไม่รู้นะแกไปออกรายการผมฟังดูแม่งเข้าท่าดีเขาบอกเขมรสู้ไทยไม่ได้หรอก นะครับตอนนี้มันเหลืออย่างเดียวทำคอนเทนต์ครับ ส่งคนมาป่วนบ้างเป็น BHQ บ้าง นะครับหลังจากนั้นก็เผาหญ้าเผาฟาง นะครับแล้วก็ไปโกหกคนเขมรด้วยกันว่านี่เราบุกมาก่อวินาศกรรมแล้ว นะครับรัฐบาลไทยก็อย่าทำแบบเขมรอย่าไปทำคอนเทนต์ครับปราบยาเสพติดก็ปราบจริงๆ จับทั้งคนขายแล้วก็ดูแลคนเสพคนหลอนเอาให้ครบวงจร